สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอภิชยา ใจปินตา รหัสนักศึกษา 6315010064 คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ Windows ของคอมพิวเตอร์นั่นคือ Windows 10 ค่ะ Windows 10 คือการออกแบบที่ใช้งานง่าย และปลอดภัยต่อภาคธุรกิจ เช่น ในการปรับปรุงของส่วน User Experience เพิ่มเติมในส่วนของระบบปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงการจัดการค่ะ เรื่องน่าสนใจใน Windows 10 เวอร์ชันล่าสุดนะคะ Windows 10 กลายเป็นชื่อของระบบปฏิบัติการล่าสุดของทาง Microsoft โดยที่ทาง Microsoft เลือกใช้เป็นชื่อของระบบก่อนมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยที่ Windows 10 จะมาเป็นระบบปฏิบัติการของ Microsoft นะคะ ที่มีขนาดเล็ก และได้รับการปรับปรุง รวมถึงการอัปเดตที่ดีสุดต่อไปในอนาคตค่ะ เพื่อการใช้งานอย่างต่อเนื่องของระบบ Microsoft นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ